สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ อยู่ที่บ้านลาดเพชรบุรีนะคะ นี่เป็นเต็นท์ที่คุณกำภูเขานอนเมื่อคืนนี้นะคะ ที่ระเบียงหน้าบ้านค่ะ ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ 7 โมงกว่าๆพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย ที่ปลายยอดไม้ต้นเดิมนะคะ บรรยากาศยามเช้าของบ้านคุณกำภูก็จะมีคลองล้อมรอบนะคะ เห็นนะคะ คุณตาแหวงตื่นเช้าเลย สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ
ตลาดปลาเนี่ย
ชีวิตประจำวันใช่ปะ ยามเช้า
โอ้โห
เขาจะตื่นขึ้นมาเสร็จแล้วเขาจะไม่ให้อาหารปลา
โอ้ยดูปลาดูปลา
ตัวใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ
ปลาขึ้นมากินอาหาร ปลาอะไรบ้างอะ
แล้ว
หมอสลิด
เนี่ยปลาสลิดทั้งนั้นเลยเนี่ย
หมอกสลิด
โอ้นี่กลุ่มนี่กลุ่มสลิดนี่กลุ่มนี่กลุ่มสลิดคุณรัชนีมาดูใกล้ๆสิ
หัวอาหารเม็ดใหญ่เกินอ่ะมันก็เลยกินไม่ได้ตอนตัว
อ๋อ
เอาแล้วใครไปซื้อมาลูกเม็ดเบลเลอร์เลยนี่มัน
เล็ก
อ๋อเขานึกว่าปลาเขาตัวใหญ่ละมั้ง
โอ้ มันต้องเล็กกว่านี้หน่อย ปลาเล็ก ก็ตายสิอย่างเงี้ย เอ๊ะผมว่ามันน้อยกว่าสมัยก่อนน้ำท่วมนะพ่อ ฮะ
เฮ้ยไม่น้อยหรอกปลาเยอะกว่า
เยอะกว่าเหรอ
เนี่ยตามคลองนี่ใช่หมดเลยเนี่ย
เหรอ
เนี่ยพ่อลูกเขาก็จะมีอะไรสนทนาพาทีกันนะคะกะนุ่งกะนิ่งกระจุ้งกระจิ้ง
แล้วเราจะกล้ากินมันไหมเนี่ย <laughs> เลี้ยงมานี่ไม่เคยกล้ากินเลยฮะ
ตัวใหญ่กล้ากินอยู่ปะซัน
โอ้เยอะนะคุณรัชนี เพียบเลย
ต้นกล้วยก็โตมากแล้วนะคะน่าอีกกับ4 เดือนมั้งจะได้กินแล้วแหละกล้วยเนี่ย
อากาศดีดีเนาะ
อยู่ๆก็หนาวขึ้นมา ไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวมาเลยมีคลองนี่ดีไหมคะพี่กำภู
ก็ ดีครับเพราะว่าเราได้เลี้ยงปลาเอาไว้อย่างน้อยก็เอาไว้ดูก็มีความสุขแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำใช้เพื่อการเกษตรได้ตลอดทั้งปีหน้าแล้งเราก็มีน้ำรดต้นไม้รดอะไร
แต่ติดคลองชลประทานไม่ใช่เหรอบ้านคุณ
ปลาตะเพียนนะเอาปลาตะเพียนมา
คือคลองชลประทานบางทีเขาก็เปิดเป็นบางช่วงบางเวลาครับเขาไม่ได้เปิดตลอดเวลาเนาะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เราก็เก็บน้ำเอาไว้ใช้บ้างน้ำหน้าฝนเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าเราต้องทำให้มันเก็บพอที่จะเอาใช้ในหน้าแล้งได้
อย่างนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าโคกหนองนา
นะครับ ก็ประมาณอย่างนั้นนะโคกก็เอาไปทำบ้านปลูกผักหนองก็เลี้ยงปลา นาก็นี่ฮะอยู่ตรงนี้เองเห็นไหมที่คุณรัชนีนั่งอยู่ตรงนั้นคือโคกและนี่ก็คือหนองและนี่ก็คือนา มันอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละแต่ผมก็ ไม่ได้อธิบายเดี๋ยวเขาคนที่เขาเป็นเอ็กซ์เพรสด้านโคกหนองนาเขาจะว่าเฮ้ยจังสี่ก็ว่าโคกหนองนาว่าสั้น แต่มันคล้ายๆประมาณนั้น
กล้วยนี่โตมากเลยนะ
ส่วนใหญ่เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยกระเทย
กล้วยกระเทยคืออะไร
กล้วยน้ำว้า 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 กล้วยกระเทย
เฮ้ยกล้วยมันแตกหน่อออกมาแล้วใช่ไหมเนี่ยหน่อใหม่ใช่ไหม
นี่ไง ถูกต้อง
เนี่ยหลายต้นเลยนะ
ถูกต้อง
นี่ดูต้นนี้เนี่ยก็หน่อใหม่ขึ้นมาแล้วเหมือนกันทีนี้เราต้องแยกไหมอ่ะ
ไม่ต้องครับคุณรัชนีครับก็คือว่ากล้วยเนี่ย มันจะมีหน่อรุ่นเขาเรียกไว้หน่อ
ก็คือแทนตัวใหญ่ที่กำลังจะออกเครือ
ถ้า ตัวใหญ่พอเวลาเขาให้ลูกแล้วเขาจะตาย
แล้ว อ๋อเราต้องตัดเข้าไปใช่ไหม
ใช่
ตัดเข้าไปใช้
เราก็จะต้องตัดแล้วพวกหน่อต่อไปเนี่ยก็จะให้ผลผลิตต่อ
อ๋อ
ตอนนี้ถ้าหากว่ากอไหนที่มันมากกว่า3หน่อเราก็อาจจะต้องตัดสินใจแยกคือกล้วยปลูกครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะ
แยก อืม
ให้ผลผลิตเราต่อเนื่องไปยาวๆก็ไว้หน่อไปเรื่อยๆไม่ได้ปลูกใหม่ปลูกใหม่ตลอดเวลานะฮะ
อื ม อ๋อเออ คุณแม่ตื่นแล้วนะคะคุณแม่เป็นไงคะหลับสบายดีไหมคะ
รับแต่หนาวอ่ะ
หลับแต่หนาว
อากาศหนาวโอ้ยเดี๋ยวต้องซื้อเสื้อจริงๆเดี๋ยวเอาเสื้อกันหนาวมาให้เนาะ
จ้า
ใช่คือแม่เขาจะหนาวผิดปกติจากคนอื่น
ลืมหยิบ เอ๊ะมันอยู่ เดี๋ยวมันไม่ได้อยู่ในรถเนาะปกติ
คือเหมือนกับระบบเลือดระบบสารอาหารของเขาอะผิดปกติ
ดู ไม่แก่เหมือนอยู่กรุงเทพ
ใช่ไหม
เอาคุณรัชนีสังเกตดูสิ
กรุงเทพมันไม่ได้เดิน ออกมากอะมีแต่หลอก
อยู่กรุงเทพเขาจะดูโทรมๆแก่ๆ
มี
เออ
นะ
แต่รถออกเดินไม่ได้
ดูโทรมๆแก่ๆอันนี้ถุงยาเขาถุงยาเพราะเขามีนัดกับหมอไงถุงยา
ฮะ โอ้โห
สบายนอนหลับไหมเมื่อคืน
สบายแต่หนาว
สบายหนาวทำไม
แต่หนาว
หนาว
เป็น
ต้องหาเสื้อกันหนาวที่อุ่นๆมาให้แม่นะ
คนขี้หนาว
ใช่
คุณรัชนียังปลูกกล้วยปลูกผักปลูกอะไรคุณลองปลูกใกล้ๆห้องน้ำสิ
อืม
มันจะงาม คือคุณรู้ไหมว่ายูเรีย ฉี่มนุษย์นี่แหละคือตัวที่ทำให้ผักงามเอามากๆ
อืม
ตอนนี้คนส่วนใหญ่ฉี่ทิ้งไง
แต่ไปถ้ามาบ้านคุณกำภูแนะนำให้ฉี่ใส่ต้นกล้วยเลยนะ
ฉี่ใส่ต้นกล้วยฉี่ใส่ ขวดน้ำเอาไว้ให้เด้อ
ค่ะจะไปผสมละลายน้ำแล้วฉีดต้นไม้
ไฟมากอะไร เอามากินนี่แหละครับโอ้ยไม่ใช่
<laughs>
<laughs> เอา ผสมจริงๆนะเอานี่พูดเรื่องจริง
บอกไปทัวร์ อืม
เอามา ผสมน้ำ
อืม
แล้วก็ลดผัก
ค่ะ
ลดผักที่ท่านกินเนี่ยครับ
<laughs>
จริงๆมันงาม
ดูวิวนี้นะเห็นไหมเห็นทั้งข้องที่พ่อสารนะ แล้วก็เห็นเปลยวนเป็นไงบ้านคุณกำภู
พาไปเดินดูไอ้นี่ เดินดูไอ้ มะละกอที่แม่ปลูกไว้อะผมว่ามันเริ่มดีแล้วนะ
มันงามแล้วมัน
เมื่อก่อนมันทำท่าจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะ
อ๋อมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่เราทำแปลงมะละกอกัน
นั่นแหละนั่นแหละที่มาปลูกกันน่ะแล้วแม่เขาเป็นคนปลูกอ่ะ
ปลูกใหม่ดินมันแข็งยังไง ดินมันแข็ง
แต่โดนเดินคล่องมากนะเนี่ย
ที่แรกนะดินมันแข็ง เดี๋ยวนี้ดินมันชุ่มแล้ว
ระวังสะดุด
ก้าวสูงสูงแม่
ตรงนี้มันจะดินมันไม่ค่อยเสมอไง เดี๋ยวจะ
ไม่เป็นไรมีลูกประคองอยู่
เท้าพลิก นี่ 3ต้นตรงเนี้ยที่เราปลูกวันก่อนน่ะมันทำท่าจะไม่ดีดูมันเขียวไหมแม่
เออขึ้นแล้วขึ้นละ
เนี่ย
กินแล้ว
แล้วดูลำต้นมันแข็งแรงเห็นปะ
เออใหญ่ละ
ลำต้นมันใหญ่เนี่ย
หน่อแข็งแรง
เฮ้ยใหญ่แล้วนะ
น่าจะมีโอกาสนะนี่อีกต้นหนึ่งเห็นไหมฮะ3ต้นวันนั้นที่เราขุดปลูกอะครับ เนี่ย มันใช้ได้แล้วล่ะเนี่ย
พริกหวานไม่เมดลูกมีได้ปลูกนะ
นี่
อันนี้หวานลงเหรอ่ะแม่
จ้า
หวานไว้ก็ขึ้น
หวานไว้มันขึ้นแล้วมีท่านได้ปลูกนี่
อ๋ออ๋อต้องแยกไปปลูกอะฮะ
จ้า
อ๋อ
นี่เห็นไหมแล้วดูต้นนี้เห็นไหม
ต้นในเขียว
แต่พริกนี่งามจริงๆที่นี่
เออ พริกชอบดินแบบนี้เนาะ
คือเราก็ทดลองแต่ต้นนั้นน่ะได้กินแน่นอนต้นนั้นใหญ่แล้ว
ต้นนี้ปลูกก่อน
ไม่กิน
อันนั้นก่อนละ
เอาฝุ่นขี้งัวมาโปกเงามัน
ปลูกนานละ มันเพิ่งจะ
ดูบักเขียดูบักเขีย
สดชื่น
มะเขือต้นเล็กมากแม่
แล้วนี่เขาทำไอ้นี่ขึ้นมา
เออ
หน่วยยาวด้วย
รัชนี
ทำร้าน
ทำร้านขึ้นมาเพราะว่าเราก็งงว่าจะทำทำไมตรงนี้วะไอ้นี่มันเป็นสวนพริก
เออ สวนพริกทำไมอะ
มันมีไอ้ต้น
ผักไห่
ผักไฮ
ผักไห่กำลังเต็มแนว
สาวผักไห่
ของเราคือสัมมปินะ
ผักไห่อยุธยาน่ะเหรอ
จะผักไห่จังหวัดเลย
กับผัดไห่เมืองเลยผักไห่มันอยู่อยุธยาแม่
<laughs> อันนั้นอำเภอ
อ๋อ
โอกาสหน้าพี่จะมาหาไหมลืมกันทุกพานอยู่ผักไห่อยุธยา ไม่ใช่เมืองเลย
บ่แนวมันเอามาจากเมืองเลย
<laughs> ยังไม่ยอมฮะ แนวมันอยู่เมืองเลย
<laughs> แนวก็คือพันธุ์
แนวคือพันเนี่ยของเราคือสวนสัมมปิคือปลูกตะพื้ตะพือปลูกไปเรื่อยเปื่อย
เขาก็จิงามด้วยน่ะดูเนาะ
อันนี้รู้ไหมว่าข้าว
ไม่รู้นึกว่าหญ้า
ผมกำลังทดลองว่า
ข้าว
เราปลูกข้าวให้เป็นแบบผักอ่ะ
ส้มโอเนี่ย
อันนี้ส้มโอไหมอันนี้ส้มโอ
งามชอบงาม
อันนี้ส้มโอ
เออส้มโอก็งามนะ
ส้มโอก็ดูมีอนาคตมากดูสิ เอาละเราเริ่มรู้ว่าอะไรที่ปลูกแล้วมันงามมากๆนะครับ
เราก็จะหามาปลูกอีกใช่ไหม ข้าวโพดเนี่ยจะได้กินเร็วๆนี้ละ
ส้มโอข้าวโพดนะครับพริก
ขั้นยอดได้กินแน่นอน
มะเขือก็ดีนะมันมี
มะเขือด้วยมะเขือเพาะ
คือ ตอนนี้พอดินมันเริ่มดีมันอะไรก็ดีอ่ะ ดินมันเริ่มปรับสภาพ
เฮ้ย ดูมะเขือต้นนี้ ต้นนี้เดียวเองลูกโหเพียบเลยอันนี้มะเขือเปราะนะคะ
มะเขือเปราะมะเขือตอแหล
มะเขือ
มะเขือตอแหล
<laughs> มะเขือน้ำพริกมะเขือน้ำพริก
มันทำไมเขาเรียกมะเขือตอแหลรู้ไหม
ทำไมคะ
ต้นเล็กต้นน้อยมันก็ออกลูกออกเต้าเหมือนจะมีครอบครัว
อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยเรียกมะเขือตอแหล
กำลังจะได้พันธุ์กำลังจะได้พันธุ์ในเดือน
แม่จะเอาไว้ทำพันธุ์ด้วยเหลืองๆเนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะ
นี่ต้องคุณแม่ทองนาคนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกพืช
โหเขาปลูกมาตั้งแต่สาวๆตอนอายุ15-16ใช่ไหมแม่
ปลูกมาตั้งแต่สาวๆ
จ้ะ
ปลูกผักปลูกพริกเนี่ยปลูกพริกเนี่ยเป็นอาชีพหลักเขาเลยนะ
เหรอ
สมัยอยู่บ้านประทายอ่ะ
อืม
ถึงว่าทำไมเขาปลูกพริกแล้วมันดกเหลือเกิน
อืม
ผมว่าปลูกพริกนี่แหละแม่
อนาคตของเรานะ
อนาคตไกลไกลผู้ไกลคน
<laughs>
หิวข้าวยัง เดี๋ยวจะเดินสะดุด
แม่ต้องกินข้าวแล้วก็กินยานะคะจับจับจับ
โอ้ยไม่ต้องจับแล้วเขาเดินเก่งแล้วเนี่ย
พื้นไม่เสมอไง
ดูพริกสวนกับจีดกเด่นนี่
อันนี้พริกสวนพริกสวนคืออะไรเอ้ยเดี๋ยว
ขี้หนู
มันมีพริกขี้หนูสวนนั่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 นคุณรัชนีไอ้สุ่มนี้สุ่มนี้ เห็นไหมว่าไอ้สีใบที่ไม่เขียวปึ๊ดอ่ะ
อ๋อใบอ่อนๆอันนี้พริกกะเหรี่ยงปะเนี่ย
อันนี้พริกกะเหรี่ยงมีพริกขี้หนูสวน
พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้า
นี่ไงขี้หนูอ่ะ
ซื้อมากินแล้วแม่เอาเม็ดมาหยอด
เหรอ อ๋อซื้อมากินแล้วเม็ดมาหยอด
จ้ะ
มันง่ายขนาดนั้นเลยอ่ะ
แต่หยอดพริกก็ขึ้นนะ
มันไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์มาปลูกนะพริกอ่ะ
หยอดใส่กระถางหน่อยเหลืออยู่สองเบี้ยอยู่นี่
ผมว่าที่นี่เหมาะสำหรับการปลูกพริกมาก
โอ้สุดยอด
เอาละพริกกิโลละ180นะคุณยายทองนันนันนันเดินยืนแล้วบางเซ
มีเซมีเซ
เนี่ยค่ะบ้านคุณกำภูนะคะเช้าวันนี้ก็เป็นกิจกรรมเบาๆนะคะอากาศเย็นๆสบายๆ
ไอ้ที่ห้อยอ่องต้องแองแต้นอยู่นี่ไม่ใช่อะไรเด้อ พวกพันธุ์ผักเขา
พิพิธภัณฑ์พัก
เมล็ดพันธุ์ผักเขา ของคนแก่เขาก็ห้อยไว้ไม่ถ้าไม่ห้อยเดี๋ยวเขาลืม
อ๋อ หาไม่เจอ
ก็เลยเอา ก็บ่เป็นอย่างดอกเห็นไปโหลด
<laughs>
โอ้ยอะไรนี่แหละมันหาง่ายดี
ห้อยโหลด อ่อนตอนแอนแต้นนี่
เป็นไงคะได้มีโอกาสดูแลพ่อแม่บ้างอาทิตย์ละวันสองวันโอเคไหมคะ
พันธุ์ผักเพลิน ก็ดีครับก็ดีฮะเห็นเขามีความสุขก็เราก็พลอย มีความสุขสบายใจ
ค่ะก็ดีใจด้วยเห็นแล้วปลื้มด้วยปลื้มด้วยนะคะอ่ะ
ได้ดูแลเขา ลาแฟนๆหน่อย
อุ้ยมีลาเป็นแฟน
แฟนคลับ FC ยายทองนาคมีนะ
จ้าขอลาแฟนๆนี่อยู่เย็นเป็นสุขเด้
นั่น
อเจริญเจริญรักกำภูมากๆรักรัชนีมากๆเด้อ
สาธุ <laughs> สาธุให้ถูกหวยหน่อยสิให้ร่ำให้รวยหน่อย
ว่าทุกวันเนี่ยให้ถูกลอตเตอรี่แต่ <laughs> ดวงกำภูมันดีเกิน
อ้าวดวงดีเกินดีเกินยังไง
ดวงดีเกินมันมีได้ มันได้โชคแนวอื่นแต่มีได้ หวย
อ๋อแม่บอกว่าพี่กำภูอ่ะจะไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรถูกรางวัลที่หนึ่งหรอกเพราะว่าเป็นคนดวงดีเกิน
มันดีเกิน
ดี
ดีเกินเงินดีเกินเงิน
ยังไง เอาดีเกินเงิน
ดีเกินเงินจะได้โชคเรื่องอื่น
เวรแท้
ได้โชคแนวอื่น
แต่ไม่ใช่โชคลาภแบบนี้
ๆโอ้โชคเป็นสัตว์สองเท้า
จ้า
มาทีละเท้าเอ้ย
ได้ทีละเท้า
<laughs>
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ดีจ้า